สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมากล่าวถึง Achievement ทั้งหมดในเกม Cuphead กันนะครับ วันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยเหรียญตราระดับบรอนซ์ หนึ่ง Talking Name วิธีได้มันง่ายมากๆครับ เพราะเราสามารถได้มันจากการเอาชนะบอสอะไรก็ได้ ใช่ครับ อะไรก็ได้ สอง Parry Persistent คือการ parry หรือตบอะไรก็ได้ ยี่สิบ ครั้ง สาม Parry Performance วิธีได้คล้ายกับอันที่แล้วครับ แต่ครั้งนี้เราต้อง parry ถึง หนึ่งร้อย ครั้ง สี่ Ceramic Strike วิธีได้คือเราต้องเอาชนะบอสด้วย Special Move หรือท่าโจมตีพิเศษ จริงๆก็ไม่ได้ให้ใช้ทั้งเกมนะ ก็คือเอาไว้ปิดฉากก็ได้ ห้า Polaris Power วิธีได้คือเราต้องเอาชนะบอสด้วย Super Art หรือท่าไม้ตายก็คล้ายๆกับอันเมื่อกี้นะครับ สี่ Bouncing Ball วิธีได้คือเราต้อง parry ห้าครั้งก่อนตกถึงพื้น ซึ่งมันก็ทำได้ง่ายๆ ถ้าเราอยู่ในเออเขาเรียกว่าอะไรนะ ตอนช่วยชาลิสอะ เจ็ด Coffer Full คือเราต้องเก็บทุกเหรียญในด่าน Run and Gun นะครับ ทุกเหรียญทุกด่านใน Run and Gun แปด Butter and Egg Man วิธีได้คือเราต้องซื้อของทั้งหมดในร้านค้า เก้า Cutting Corner ก็ให้เดินมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เลี้ยวฟึบแค่นี้ก็ได้แล้วครับ สิบ Selling Out คือการได้ Bad End หรือว่าขายวิญญาณให้ปีศาจนั่นแหละครับ ต่อมาคือ Achievement ระดับ Silver หนึ่ง A Walk in the Park คือการผ่านเกาะแรก Inkwell Isle หนึ่ง สอง The Day at the Fair ผ่านเกาะที่สองหรือ Inkwell Isle สอง สาม A Trip Downtown ผ่านเกาะที่สามหรือ Inkwell Isle สาม สี่ Perfect Run เล่นผ่านด่านโดยไม่โดนโจมตี ห้า Magician Lord คือได้ได้ Super Art หรือท่าไม้ตายทั้งหมด หก Casino Night คือให้เอาชนะ King Dice เจ็ด Put on a Show คือได้ Rank S หรือก็ได้สกอร์แบบ Perfect นั่นเอง แปด Bravo Zula พี ยี่สิบหก ชนะบอสโดยใช้เครื่องบินเล็กเท่านั้น โอ้อันนี้ยากนะ เก้า High Roller ได้เหรียญทั้งหมดในเกม
これがレクイエムだ。
สิบ Pacific ก็คือผ่านด่านโดยไม่ฆ่าศัตรูเลย ก็แนะนำให้ทำใน Run and Gun เพราะว่าในโหมดบอสก็ไม่ได้แน่นอน สิบเอ็ด Rolling Six คือผ่าน King Dice โดยไม่โดนโจมตีเลย ยาก ยากแบบยากมาก สิบสอง Swing Your Sinner คือเอาชนะ The Devil บอสตัวสุดท้ายของเกม ต่อมาสุดท้าย Achievement ระดับ Gold หนึ่ง Sheriff เอาชนะบอสทุกตัวใน Inkwell Isle หนึ่ง ให้ได้ระดับ A หรือสูงกว่า สอง บอส เอาชนะบอสทุกตัวใน Inkwell Isle สอง ให้ได้ระดับ A หรือสูงกว่า สาม มายอง เอาชนะบอสทุกตัวใน Inkwell Isle สาม ให้ได้ระดับ A หรือสูงกว่า สี่ King เอาชนะบอสทุกตัวใน Inkwell Hell หรือคาสิโนให้ได้ระดับ A หรือสูงกว่า ห้า Soul Save เอาชนะเกมในโหมดปกตินั่นแหละ หก Beat the Devil at his own game เอาชนะเกมในโหมดยากหรือโหมด Expert ก็จบไปแล้วนะครับกับ Achievement ทั้งหมดในเกม Cuphead สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย